ใช่ว่าทุกหมอกควันจะสามารถผ่านไปได้ จึงอยู่ที่คลื่นน้ำใต้แสงจันทร์นั้นทั้งสองประกายแถมยังงดงามอีกต่างหาก แต่มีเพียงใต้แสงอาทิตย์เท่านั้น ที่จะทำให้เห็นว่ามันสะอาดหรือเปล่า สวัสดี ผมคือ Ororon จากเผ่าเจ้าแห่งลมราตรี เงยหน้าขึ้น ผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน แต่ก็ไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นหรอก แทนที่จะรู้เรื่องนั้น ผมอยากรู้มากกว่าว่าตัวเองควรจะไปทางไหนต่อ แล้วเจอกันนะ มีบางอย่างถูกฝังไว้ใต้หิมะงั้นเหรอ ระวังอย่าให้มันตื่นล่ะ